เริ่มออกมาตรงนี้แล้วเนาะ นะครับแล้วก็ดูปั๊มบนนะครับเนี่ยครับปั๊มบนก็จะค่อยๆยุบไปนะครับตอนนี้ผมเปิดน้ำมันปั๊มล่างอยู่นะเราปล่อยไปเลยครับนะครับดูดให้มัน หมดทั้งระบบเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับวิธีการใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นเครื่องแวคคัมนะครับหรือว่าเครื่องไล่ลมน้ำมันเบรกนะครับนี่นะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดท่อนะครับเพื่อทำการเคลียร์หน้างานให้ทำง่ายๆก่อนนะครับผมนะครับ ครับเราเคลียร์หน้างานเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำ เหมือนเปลี่ยนน้ำมันเบรกทั่วไปเลยนะครับผมเหมือนเดิมเนาะนะครับปลดจุกออกนะครับแล้วก็เอาประแจนะครับ เบอร์8นะไปค้างไว้แบบนี้นะต้องค้างมาฝั่งซ้ายมือนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องทำการหมุนทวนเข็มเพื่อจะคลายเปิดวาล์วนะครับผมนะครับแต่นี้ผมยังไม่เปิดนะครับจากนั้นนะครับก็ใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้นะนี่นะที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราซื้อมาเนาะอันนี้นะครับแต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะต่อลมเข้าไปด้วยนะ แล้วก็เอาสายลมนะครับ นะพอเราแขวนตัว เครื่องแวคคัมเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเอาสายในส่วนของสายที่เราจะดูดน้ำมันนะครับเอามาต่อเข้าไปกับที่ จุ๊บไล่ลมนะครับผมนะครับตัวนี้นะถ้าหรือว่าถ้าใครไม่มีตัวดำๆนี้ก็เสียบสายสดเข้าไปแล้วก็เอาแคม รัดไว้ก็ได้นะครับกันมันหลุดนะครับแต่ถ้ามีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วก็จะสบายหน่อยนะครับก็แค่กดเข้าไปแบบนี้นะครับอย่างนี้เลยนะ กดให้อยู่แค่นี้ครับผมนะครับเราจะให้มันเห็นแบบนี้นะเดี๋ยวน้ำมันมันจะถูกดูดออกมาตรงนี้นะแล้วก็มาเข้าที่ตัวกระปุกอันนี้นะครับแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปเปิดฝา ในส่วนของกระปุกบนนะครับของปั๊มล่างอันนี้นะครับของปั๊มเบรกหลังนะครับ ครับในส่วนของปั๊มบนนะเราก็ เอาผ้าชุบน้ำมันหมาดพันไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามกดให้มันอยู่ใต้บ่าปั๊มตรงนี้นะครับกันเผื่อเวลาน้ำมันซึมเข้าไปได้นะครับผมนะครับแล้วก็ทำการเปิดฝาปั๊มบนได้เลยนะครับ ใช้เครื่องดูดมันก็จะไวกว่านะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะครับทีนี้ต้องระวังน้ำมันมันหยดนิดนึงนะน้ำมันเบรกนะครับ แล้วเราก็เอาผ้า มาเช็ดเลยนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับแล้วตรงนี้ต้องระวังน้ำมันมันกระฉอกนิดนึงนะมันจะมีน้ำมันอยู่นะครับ เปิดมาปุ๊บก็เอาผ้าเช็ดได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับผ้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ครับ แล้วก็จุกยางอันนี้นะครับมันจะแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยเปิดนะ อันนี้ผมเปลี่ยนผ้าเบรกหลังไปแล้วนะน้ำมันมันจะเยอะนิดนึงนะครับ ปั๊มซ้ายข้างนี้นะครับปั๊มเบรกหลังอันเนี้ย เนี่ยครับเต็มเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะ แล้วก็ค่อยแกะนิดหนึ่ง โอเคนะครับ ครับอันนี้เป็นสีของน้ำมันเบรกก่อนเปลี่ยนนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันก็เริ่มขุ่นแล้วนะเห็นไหมขุ่นกว่า ปั๊มหน้าผมอีกนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้ขุ่นเลยนะเห็นไหมนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยวเราไปจัดการกันในส่วนของปั๊มล่างกันนะครับในส่วนของปั๊มล่างนะก็ให้เราคาประแจเบอร์8ไว้นะครับตำแหน่งนี้แล้วก็ใส่สายนะครับต่อท่อลมอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเดี๋ยว ผมก็จะไปดูดน้ำมันข้างบนออกแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปในปั๊มก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะทำการดูดน้ำมันเก่าออกนะครับ เราสังเกตระดับน้ำมันก่อนนะระดับน้ำมันเดิมจะเห็นได้ว่ามันจะใกล้ๆกับตัวขอบบ่าที่เป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับเราก็จำไว้นะว่ามันใกล้เคียงกันเพราะว่าผ้าเบรกหลังอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับน้ำมันมันเลยขึ้นมาเยอะนะครับผม นะครับเราจะดูดน้ำมันออก นะครับให้เหลือแบบอย่าหมดนะเหลือก้นๆไว้นิดนึงนะครับ นั้นนะครับแล้วก็เอาน้ำมันใหม่ใส่เข้าไปนะครับค่อยๆกดนะครับใส่เข้าไปให้ใกล้เคียงกับระดับเดิมเกินมานิดนึงก็ได้นะเพราะเดี๋ยวเราต้องดูดออกนะครับเพื่อจะให้น้ำมันใหม่เนี่ยเข้าไปแทนน้ำมันที่อยู่ในสายเดิมนะครับ หมายถึงสายน้ำมันเบรกหลังนะครับให้มันไปอยู่ในระบบ แทนของเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเติมไว้ให้สูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับล้นนะ แค่นี้พอนะครับ ครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปั๊มล่างนะครับ ปั๊มล่างนะครับตอนนี้นะผมต่อระบบ ไว้ครบหมดแล้วนะครับผมนะครับผมก็จะทำการคลายนะ คลายน็อตตัวนี้นะครับ นิดนึงนะคลายออกมานะครับนิดเดียวพอนะครับแล้วเราก็เปิดวาล์วนะครับเพื่อจะทำการดูดน้ำมันนะครับ ออกนะครับน้ำมันเก่าเนาะเปิดวาล์วนิดนึงนะไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ เปิดนิดนึงนะเดี๋ยวน้ำมันมันจะค่อยๆถูกดูดออกมานะครับ นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าน้ำมันถูกดูดออกมานะเห็นไหม นะครับ ผมจะค่อยๆดูดนะครับ จากนั้นนะให้เราสังเกตปั๊มบนนะครับอย่าให้น้ำมันมัน หายไปหมดนะครับ ให้เหลือก้นๆแล้วเราก็ปิดแล้วเราก็เติมเข้าไปใหม่นะครับ นะครับ ก็ปิดนะครับ ดูน้ำมันนะครับน้ำมันลดไปเกือบครึ่งแล้วนะครับแล้วก็เปิดไปอีกครับ จนน้ำมันมันเริ่ม หมดนะครับแล้วเราก็ไปเติมข้างบนเนาะ นะครับทีนี้เหลือน้อยแล้วเราก็เติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็เติมน้ำมันเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป เปิดลมนะครับให้มันดูดออกไปอีกนะครับ อันนี้ค่อยๆแล้วนะ เราจะค่อยๆเปิดนะครับ น้ำมันเริ่มออกมาตรงนี้แล้วเนาะ นะครับแล้วก็ดูปั๊มบนนะครับเนี่ยครับปั๊มบนก็จะค่อยๆยุบไปนะครับตอนนี้ผมเปิดน้ำมันปั๊มล่างอยู่นะเราปล่อยไปเลยครับนะครับดูดให้มัน หมดทั้งระบบเลยนะ นะครับ นะครับโอเค แล้วก็ปิดนะครับ ตอนนี้เราปิดแล้วนะครับเราสามารถ ปั๊มช่วยได้นะครับเนี่ยครับเราปั๊มช่วยก็ได้นะครับ อันนี้ต้องเติมอีกรอบนะมันจะหมดแล้ว นะครับเราก็เติมเข้าไปอีกนะครับ ปึ๊บนะครับ เราจะเอาให้เกลี้ยงเลยนะ ให้ในระบบเก่าเนี่ยมันไม่มีน้ำมันเก่าเหลือนะครับผมนะครับแล้วก็เปิดใหม่ครับ นะครับเปิดไล่ลมใหม่นะดูดออกมาใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดูดแล้วนะครับ นะครับ ก็ดูดน้ำมันเก่ามานะ ตอนนี้น้ำมันเก่าถูกดูดไปแล้วนะครับ อันนี้มันระบบนี้สายมันจะเยอะหน่อยนะครับสายมันจะยาวหน่อยเพราะนั้นน้ำมันมันจะต้องเปลี่ยนเยอะนิดนึงนะครับ เปิดได้อีกหน่อย นะครับ ถ้ามันใกล้ๆแล้วนะครับเราปิดเครื่องก็ได้นะแล้วเราใช้มือปั๊มช่วยก็ได้นะครับเนี่ย เพราะว่าปั๊มล่างนะครับระบบ ท่อน้ำมันนะมันจะยาวนะครับเวลาเราไล่มันใช้น้ำมันเยอะนะครับ เนี่ยครับ พอมันถึงก้นๆนิดนึงนะเราก็หยุดแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ เติมเข้าไปอีกเนาะนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดดูดลงไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะจะดูสิว่าปั๊มล่างนี่ สีน้ำมันจะเริ่มขาวยังครับเพราะตอนนี้ในสายนี่ก็เริ่มจะใสแล้วนะ ครับ นิดนึงครับ เริ่มดูดออกไปแล้วนะครับ ปั๊มช่วยได้นะครับ ครับ ครับเราระวังน้ำมันมันยุบหมดนะ ครับตอนนี้ผมเปิดตัวปั๊มไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมปิดแล้วนะครับผมว่าน่าจะได้โอเคแล้ว นะครับ ทีนี้ผมก็จะปั๊มนะครับ เพื่อเป็นการ ทำให้น้ำมันมัน เหลือน้อยๆแล้วเดี๋ยวจะเติมเข้าไปอีกรอบนะ ครับนี่ครับเติมเข้าไปอีกนะครับ อันนี้มันเป็นดิสหลังนะน้ำมันมันจะเยอะหน่อยนะครับผมเป็นระบบ ABS ด้วยนะ น้ำมันมันก็จะเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับ ครับผมก็จะปั๊มลงไปอันนี้คือผมเติมเกินมานิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะไล่ลมเบรกนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ทำการปิดตัววาล์วนี้ได้เลยนะครับ ปิดวาล์วเลยนะครับ จริงๆแล้วทำแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับก็คือใช้ดูดเอาแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ในระบบเนี่ยมันไม่มีอากาศแล้วแต่ผมจะย้ำสัก 2-3 รอบนะ เพื่อเป็นการให้มั่นใจนะครับผมนะครับผมก็จะบีบๆนะแล้วก็ค้างนะครับแล้วก็ไปปลดวาล์วตัวล่างนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำเสร็จนะก็คลายวาล์วนะครับ คลายวาล์วนะครับแล้วก็ปิดวาล์วนะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบนะครับ1 2 3 4ย้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆปลดวาล์วนะครับแล้วก็ปิดครับ ย้ำนะครับ แล้วกำนะครับแล้วก็ปลดวาล์วนะครับ นะครับ ก็ปิดแล้วก็ย้ำนะครับ แล้วก็ปลดวาล์วครับ นะครับ ก็ย้ำนะครับ แล้วก็ ปิดวาล์วครับ แล้วก็ล็อกวาล์วได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการปิดฝาได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ ย้ำเสร็จแล้วนะน้ำมันจะหายไปนิดนึงเราเติมขึ้นมาให้ได้ระดับเท่าเดิมนะครับ เกือบขีดนะครับที่เห็นมีเส้นๆอยู่นะครับแล้วก็ทำการปิดฝาได้เลยนะครับผมนะครับ ครับก็ปิดฝาเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ครับ เวลาเราย้ำเราพยายามกะน้ำหนักมือนั้นเนี่ยถ้ามันแข็งแข็งตึงๆแบบบีบแล้วมันรู้สึกตึงๆแล้วมันไม่วืดๆก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไขฝาปิดได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็4 ปีแล้วนะครับเพิ่งได้มาเปลี่ยนก็ถือว่า หมดอายุไปแล้วนะของเก่าเดี๋ยวจะเอาสีไปเทียบให้ดูนะครับ ของ น้ำมันเก่ากับใหม่เนาะ นะครับก็ปิดเข้าไปนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะเอาแค่ตึงมือนะครับ ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับในส่วนของข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่เราย้ำเบรกนะหรือว่าเราดูดเนี่ยมันจะมีน้ำมันหกมานิดนึงนะข้างหลังตรงนี้ครับเนี่ย นะครับให้เราปลดสายออก นะครับ ปลดสายนี้ออกนะครับผมนะครับ แล้วก็ผมจะดูดกลับไปก่อนนะดูดน้ำมันเข้าไปก่อน นะครับ มันจะได้ไม่ไปเลอะเทอะโซนอื่นเนาะ นะครับก็ปิดเนาะ นะครับแล้วก็ทำการปิดวาล์วนะครับปิดวาล์วก็กดเข้าไปแค่ตึงมือนะอย่าไปขันแน่นมันเดี๋ยวปั๊มพังนะครับ แค่นี้พอนะครับแล้วก็ปิดจุกได้เลยครับ ปิดจุกนะครับแล้วก็เอา น้ำนะครับ ฟองน้ำนะชุบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ทำการ เนี่ยครับ ไล่ ล้างนะครับเอาน้ำ นะครับล้างออกไปนะ ให้มันออกไป นะครับมันจะได้ไม่มีน้ำมันเบรกติดอยู่นะครับเดี๋ยว จะสีลอกนะครับผมสีหลุดลอกแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเบรกมันมีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ประมาณนี้โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิธีการ ใช้เจ้าเครื่องมือนี้ในการไล่น้ำมันเบรกนะจะเห็นได้ว่ามันสะดวกดีนะมีที่เก็บมีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า เครื่องมือที่เราช่วยผ่อนแรงในการไล่น้ำมันเบรกนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมยังไงก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลัง หาวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเบรกโดยใช้เจ้าเครื่องนี้อยู่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย